สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ชีต้าจะไปไหนครับ
จะไปเที่ยว
ไหน Nature Walk เป็นยังไงครับเขาโชว์หน่อยครับ ไหนขอดูหน่อย ไหนเธอสองมือเธอสองมือแล้วรับเธอที่ให้เธอให้หมามาดู อ่ะยกขึ้นมาให้ดูด้วยยกขึ้นมาให้ดู โอเค Nature Walk นะคะไปเราไป Nature Walk กัน let's go อ่ะต้าจะไปหาอะไรก่อนไหนดูซิ ไหนบอกมาม่าซิจะไปหาอะไรก่อนครับ
ไป
จนอันไหนก่อนครับ ไหน
อันนี้ก่อนเนี่ย
อันนี้อะไรครับ
ไม่ใช่
อะไรครับ
ทำอะไรอ่ะมันคือ
อันนี้ branch กิ่งไม้ branch
แล้วต่อ
branch
ไป อันนี้มันมีอะไรอยู่เนี่ย
ก็มีตัวอะไรให้ต้าหาไงลูก
มาไปดูกันว่า เพิ่งมาอย่าง
ไป bee ผึ้งคือ bee ไหนตัวไหน bee อยู่ไหน bee อยู่ไหนนี่ bee bee ผึ้ง bee
มาไปดู
อ่ะ
คุณ
ไปดู bee กันเนอะไป let's go ไปดู bee กันครับ
ไปไหนอ่ะ
วันก่อนนะคะ bee จะอยู่บนต้นนี้นะคะ ชีต้าก็เลยรู้ว่า bee อยู่ตรงนี้ก็เลยมาพามา แต่วันนี้ไม่มี bee แล้ว มีแต่ branch branch อยู่นี่ชีต้า look branch เนี่ย branch branch ไหน branch อยู่ไหน มาติ๊กก่อน หา branch เจอไหม branch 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 ไหนปะเราไปดูกัน ต้าจะหาอะไรเจอบ้างเนี่ย ครับผม อ่ะ มันหล่น ปะ ลูกมันหล่นลงมาจากต้นครับ ไหนต้าหา green leaf เจอไหม green leaf green leaf อยู่ไหนครับใช่ green leaf green leaf ไม่ต้องดึงลูก ไม่ต้องดึงเดี๋ยวมันตายbrown leaf อยู่ไหน brown leaf ใช่แล้ว brown leaf Brown leaf
หล่นมาจากต้น
ใช่หล่นมาจากต้น มันแก่แล้วมันแห้ง brown leaf หรือว่า dry leaf นะคะMister Sun อยู่ไหน Mister Sun
ข้างบนสุดเลย
ไหนดูซิ Mister Sun อยู่ไหน Mister Sun ไหนไหนไหน Mister Sun Mister Sun อยู่ข้างบน Mister Sun โดนหายไปแล้วโดนอะไรบัง ครับ นี่ Mister Sun หายไปแล้วโดนอะไรบังครับ Mister Sun โดนอะไรบังครับ
บนต้นเด็ก
มาต้นไม้ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร Cloud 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 อยู่นี่นะคะ cloud cloud นี่ไหน cloud อยู่ไหน ไหน cloud อยู่ไหนชี้ใช่แล้ว
มาม่าเขียนเลย
cloud เออเขียนเลยแล้ว Mister Sun อยู่ไหน
กิน
Mister Sun ชี้ก่อน
นู่น
แล้วในกระดาษอยู่ไหน ในกระดาษอยู่ไหน Mister Sun อยู่ไหน ในกระดาษ Mister Sun อยู่ไหน ใช่ Mister Sun ไปแล้วมามาเขียนเลย ไหน แล้วก็เจออะไรอีก หน้าบ้านมีอะไรบ้าง
นี่
มีพลุ fountain
ฟ้าเป็น
ใช่ fountain พลุ
ฟ้าพ่อเป็นอะไร
purple อะไรอ่ะ purple อะไร purple อะไรครับ purple เป็นอะไรครับ
พ่อฟ้าว่าเป็นอะไร
flower purple เป็น flower น้ำภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร น้ำอ่ะ น้ำเขาเรียกอะไรครับ
มาม่า
ครับ
มาม่าฝากเถอะอาหารที่
เดี๋ยวก็ตกน้ำ
ไม่ตอบ
ปลาภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
ว่าชี
fish ใช่ fish
มาม่า
ครับ
อยากให้อาหารปลา
มาให้อาหารปลาตรงนี้ เดินลงมาเดินข้างล่างเดี๋ยวตก แวะพักให้อาหารปลาก่อนนะ feeding fish
อาหารปลาเป็นอะไร
อาหารปลาเป็นภาษาอังกฤษเรียกอะไรหมามาก็งงอะไรเนาะหมามางง อ่ะ ยกมา เออ อ่ะ เปิดแล้วให้เลย อ่ะ
มา
อ่ะ
เปิดให้หน่อย
อ่ะเปิดสิ
มาม่าเปิดมันแน่น
มันแน่นเนาะ
ใช่มันแน่น
มันแน่นเปิดไม่ได้เหรอ
มันแน่น
อ๋อ โอเค มาเปิดให้ อ่ะ ไป อ่ะ
มันเต็มไปนี้ไหมเนี่ย
อ้าว มันเต็มไปไหมล่ะ
จิทำไมจิกอูซื้อมาเยอะจัง
อ้าว ก็ใส่เต็มๆไง จะได้ไม่ต้องเอามาใส่บ่อยๆ อ่ะ พี่ปามากินยัง Feeding fish ยัง Fish อ่ะเรียกสิ มาหรือยังอ่ะ พี่ปาอิ่มแล้ว พี่ปามายังลูก มาแล้ว อู้ อาป้าพี่ปาอิ่มแล้ว เก็บดีกว่า ไปหาอะไรต่อ grass อยู่ไหน grass grass อยู่ไหนครับ grass grass ไหน grass อยู่ไหนครับ ชี้เลย ไหน grass อยู่ไหน โอ้ grass แล้วไหน tree tree อยู่ไหน tree ใช่ tree เป็นต้นเลยครับ tree ใช่ อ่ะไปเดินไปต่อมาม่าร้อนละ แล้วเราจะหาอะไรอีกดีนะ butterfly ชิตะเราขึ้นมาหา butterfly กันดีกว่า
Butterfly อยู่ข้างบนอยู่ด้วย
อ้าวไหน บินอยู่แถวนี้ป่ะ butterfly ไหนเรามี butterfly ไหม
มันตายแล้ว
butterfly ตายแล้วเหรอ
ใช่ เมื่อกี้มันตายอยู่ตรงนี้เอง
อ๋อ
แล้วมันยังไม่ตาย เมื่อกี้ มันโดนอันนี้ครับ
โดนทับตายเลยเหรอ อ่ะข้ามมา เดี๋ยวเราหา spider เจอไหม spider เร็วๆมาดูสิ spider อยู่นี่ เร็วๆ เนี่ย spider นี่มาดู spider แล้ว เนี่ย spider เจอยัง เนี่ย spider เนี่ย spider เจอยัง spider ไหนหา ant ant ให้หมามาก่อน ant อยู่ไหน ant น่ะ ant น่ะ ไหนหา ant เจอยัง หา ant ให้หมามาก่อน เจอปะนี่ไง เจอแล้ว อันนี้อะไร ตัวอะไร
แอน
ไหน อยู่ไหน ant ant เออใช่ ant เดี๋ยวเราติ๊กทีเดียวนะคะ ตอนนี้เราหาก่อน เด็กน้อยสมาธิไม่ค่อยจะมี ความร่วมมือไม่ค่อยจะมีนะคะ ไหน log อยู่ไหน log หา log ให้หมามาก่อน log อ๋อ เนี่ยใช่ไหม log ใช่ไหม log โอเค log ปะ bird อะเจอ bird ไหม เจอ bird ไหม หา bird ก่อน เจอ bird ยัง bird นี่ bird โอ้โห bird ใช่ไหม ใช่ bird ไหม
ใครออกข้างบน
อ๋อเหรอ โอเค
มามาเลย
อ่ะฮัลโหลก่อน
ฮัลโหล
bye bye ก่อน
บายบาย
อย่าลืมกดติดตามชีต้าด้วยนะครับ
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอาอีกแล้ว เมื่อกี้ต้าทำอะไรครับ
เมื่อกี้ตั้งไป เจอว่าค่ะ
กับใคร เป็น Naturewalk มาใช่ไหมครับ
ได้
โอเค เก่งมากครับ bye bye ครับ
บ๊ายบายครับ
ชีต้า how old are you?
And fine, thank you.
How old are you?
I and thank you.
I'm fine, thank you. ไม่ใช่ ไม่ใช่ how are you? How old are you?
And thank you.
I'm fine, thank you อีกแล้ว I am 2 year old ใช่ไหม I am 2 year old ครับ bye bye.
นี่นะคะ Nature Walk หรือ Nature Scavenger Hunt เป็นการที่จะทำให้เด็กๆได้เรียนรู้จากธรรมชาติ แล้วก็รู้ศัพท์ภาษาอังกฤษไปในตัว เห็นด้วยสายตาตัวเองจะทำให้เด็กจำศัพท์ได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าได้เห็นของจริง น้องชีต้าก็ชอบมากนะคะ Nature Walk ไปหลายรอบก็ไปทีเดียวก็จะจำศัพท์ได้เลยนะคะ เมื่อก่อนนี้ก็จำศัพท์ไม่ค่อยได้ พอเราได้มีการทำ Nature Walk กัน ก็จะทำให้น้องเห็นของจริงแล้วก็จำคำศัพท์ภาษาอังกฤษได้เลย นี่คือประโยชน์ของการทำ Nature Walk หรือ Nature Scavenger Hunt นะคะ บ๊ายบายค่ะ